นี่ไม่ใช่การปล้นธรรมดา แต่มันคือปฏิบัติการที่ถูกวางแผนมาอย่างดี เพื่อเย้ยกฎหมายและท้าทายอำนาจรัฐ เมื่อกลุ่มคนร้ายชุดดำกว่า 10 คน ได้บุกเข้าปล้นร้านทองกลางห้างดังในสุไหงโกลก กวาดทองคำไปกว่า 600 บาท มูลค่ากว่า 36 ล้านบาท แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นั้นครับ เพราะนี่คือปฏิบัติการซ้อนแผนที่น่าสะพรึงกลัว วิธีการของพวกมันมันเหนือกว่าโจรทั่วไปครับ พวกมันเริ่มต้นด้วยการคุมตัวรปภยึดวิทยุสื่อสาร ก่อนจะเข้าไปข่มขู่พนักงานและกวาดทองคำและในระหว่างหลบหนี พวกมันยังยิงทหารที่พยายามจะเข้าระงับเหตุจนได้รับบาดเจ็บ แต่ที่โหดเหี้ยมที่สุด คือกลยุทธ์ในการปิดเมืองครับ พวกมันได้โปรยตะปูเรือใบตลอดเส้นทางหลบหนีทำให้รถของชาวบ้านเสียหายไปหลายคัน และที่ร้ายแรงกว่านั้นคือ การนำวัตถุต้องสงสัย ซึ่งก็คือถังแก๊ส ไปวางไว้ตามจุดต่างๆ เพื่อขัดขวางการติดตามของเจ้าหน้าที่ ก่อนที่หนึ่งในนั้นจะเกิดระเบิดขึ้นจริง ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไปเพียง 500 เมตรเท่านั้น เป็นการสร้างความโกลาหลและความหวาดกลัวไปทั่วทั้งเมือง และจากการวิเคราะห์ของฝ่ายความมั่นคง ก็ยิ่งทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นครับว่า นี่ไม่ใช่โจรธรรมดา แต่เป็นปฏิบัติการของกลุ่มขบวนการที่มีการวางแผน และแบ่งงานกันทำอย่างเป็นระบบ โดยคาดว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดประมาณ 20 คน แบ่งออกเป็น 3 ทีม ทีมแรกมีประมาณ 5 คนทำหน้าที่ปล้นรถกระบะ 2 คัน เพื่อนำมาใช้ในการก่อเหตุ ทีมที่ 2 ซึ่งเป็นทีมใหญ่ที่สุดประมาณ 10 คน คือทีมที่บุกเข้าไปปล้นทอง และทีมที่ 3 อีกประมาณ 5 คนทำหน้าที่วางระเบิด และโปรยตะปูเรือใบเพื่อสกัดกั้นการติดตามของเจ้าหน้าที่ นี่คือการทำงานที่เป็นทีมเวิร์กและถูกฝึกมาเป็นอย่างดี แล้วใครคือผู้อยู่เบื้องหลัง ฝ่ายความมั่นคงให้น้ำหนักไปที่ฝีมือของกลุ่ม BRN ครับ ส่วนแรงจูงใจก็คาดว่าน่าจะมาจากการขาดเงินทุนทำไมถึงขาดเงินทุน ก็เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ได้เดินหน้าตัดท่อน้ำเลี้ยงของกลุ่มขบวนการอย่างหนัก ทั้งการปราบปรามยาเสพติด สินค้าผิดกฎหมาย และน้ำมันเถื่อน ซึ่งเคยเป็นแหล่งรายได้หลัก เมื่อท่อน้ำเลี้ยงถูกตัด พวกมันจึงต้องหันมาใช้วิธีการปล้น เพื่อหาเงินไปใช้ในการเคลื่อนไหวต่อไป ซึ่งล่าสุด กอรมนภาค4ส่วนหน้า ก็ได้ออกมาประณามการกระทำที่เยี่ยงโจรในครั้งนี้ ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้บริสุทธิ์ และไม่คำนึงถึงผลกระทบทั้งเศรษฐกิจในพื้นที่ ดังนั้นเหตุการณ์ปล้นทองครั้งประวัติศาสตร์นี้ จึงไม่ใช่แค่คดีอาชญากรรมธรรมดา แต่มันคือปฏิบัติการทางยุทธวิธีของกลุ่มขบวนการที่ต้องการจะส่งสัญญาณหลายอย่าง ทั้งการแสดงศักยภาพ การท้าทายอำนาจรัฐ และการประกาศว่า แม้จะถูกตัดท่อน้ำเลี้ยง แต่พวกเขาก็ยังพร้อมจะก่อเหตุรุนแรงเพื่อบรรลุเป้าหมายของตัวเอง คุณคิดว่ามาตรการตัดท่อน้ำเลี้ยง จะได้ผลในระยะยาวหรือไม่ และรัฐควรจะตอบโต้กับเหตุการณ์นี้อย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นกัน และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส Podcast สำหรับวันนี้สวัสดีครับ